นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เล่ห์รักมัจจุราช ตอนที่สอง พอตกดึก ตุ๊กตาก็ต้องแปลกใจ เมื่อเห็นคนหลับมีเสียงครางออกมาเบาๆ เขากอดตัวเอง ตัวงอ มีอาการเพ้อ มือหนาปัดป่ายไปทั่วคล้ายกับคนละเมอ เธอจึงขยับเข้าไปดูใกล้ๆ จึงพบว่า เขาหน้าซีด เมื่อแตะต้องตัวเขาจึงรู้ว่าตัวเขากำลังร้อนจี๋ ตายละ เขาเป็นไข้ด้วยเหรอเนี่ย <coughs> คราวนี้เธอจึงจำใจต้องปลุกเขาขึ้นมา แม้เขาจะตื่นยากก็ตามที แต่เธอก็ยังพยายามป้อนยาให้เขาได้อย่างสำเร็จ ตุ๊กตาพยายามเช็ดตัวเพื่อลดไข้ให้กับเขา ไม่กี่นาทีต่อมา พอยาออกฤทธิ์ อาการไข้ก็ทุเลาลง หญิงสาวถึงกับลงนั่งเช็ดเหงื่อที่ซึมออกมาที่หน้าผากของเธออย่างหมดแรง เวรกรรมอะไรของฉันนี่ ที่ต้องมาดูแลคนเจ็บที่ไม่รู้ว่าเป็นใครมาจากไหน ตุ๊กตาพูดกับตัวเองพลางถอนหายใจ วันต่อมาสาวน้อยไปมหาวิทยาลัยแล้วต้องรีบกลับมาทันที แทนที่จะได้ซื้อของมาทำของขาย แต่ต้องซื้อของสดมาตุนเอาไว้เสียแทน อ้าว วันนี้กลับมาเร็วนะจ๊ะหนูตุ๊กตา เสียงป้าแม่บ้านทักทายอย่างเช่นทุกวัน จ้ะ พอพอดีหนูจะรีบกลับมาท่องหนังสือ เธอจำใจต้องโกหกคำโต ทั้งที่ผู้ใหญ่ก็พร่ำสอนไม่ให้เธอผิดศีลห้า เจ้าตัวจึงรู้สึกผิดนิดๆ อ๋อ เหรอจ๊ะ ดูสิ ซื้อของมาเยอะแยะเชียว เมื่อเช้าก็ไม่ได้ออกไป ไปขายของนี่นา เห็นลูกค้าเขาเข้ามาถามหากันแน่ ช่วงนี้คงต้องหยุดจ้ะ ใกล้สอบ ขอตัวก่อนนะจ๊ะป้า ต้องรีบไปแล้วล่ะ เพราะเป็นห่วงคนในห้อง ที่นอนเจ็บอยู่จึงต้องรีบเข้าไปดู ทำให้เธอ ต้องออกตัวกับป้าแม่บ้านเช่นนั้น ส่วนแกก็ไม่ได้ว่าอะไร และพาสาวน้อยกลับมาที่ห้อง พอสาวน้อยกลับมาที่ห้องเธอก็พบว่าคนเจ็บ ยังซุกตัวอยู่มุมเดิมที่เธอเอาผ้านวมและผ้า ผ้าห่มมาม้วนๆให้แทนหมอน ที่เธอพอจะหาให้ได้ในขณะนี้ เขามองเธอด้วยดวงตาอันแดงก่ำ แสดงว่าอาการไข้ของเขาดีขึ้นมากกว่าเมื่อวาน เห็นผ้าขนหนูของเธอเปียกชุ่ม เขาคงอาบน้ำ เป็นยังไงบ้างคะ เธอถาม ยังแสดงความหวาดกลัวนิดๆ ทว่าเขากลับยิ้มมุมปาก แม้ใบหน้าจะมีอาการบวมช้ำดูน่ากลัวกว่าเมื่อวาน ได้กินข้าวกับกินยาก็พอไหว ขอบคุณนะ เขาบอกเสียงแหบๆ ตาก็มองข้าวของที่นำเธอนำติดตัวมา อันนี้คุณคงใส่ได้ เธอซื้อเสื้อเชิ้ตสีฟ้ามาให้เขากับกางเกงบ็อกเซอร์ที่ขายตามตลาดนัดสามตัวร้อย และเสื้อยืดตัวหลวมๆ มือสองอีกสองตัว มือเรียวเล็กเผลอเอื้อมไปแตะหน้าผากเขา ไข้ลดลงแล้วนี่ เดี๋ยวฉันไปทำข้าวต้มร้อนๆให้ก็แล้วกันจะได้กินยา บอกแล้วรีบหันหน้าไปหาเตาไฟฟ้า เอาข้าวที่มีอยู่ในตู้เย็นมาอุ่นจนร้อน และใส่หมูสับที่คลุกสามเกลอลงไปต้ม ปรุงรสและชิม ได้ข้าวต้มรสกลมกล่อมหอมผักชีต้นหอมกับกระเทียมเจียว จึงตักเสิร์ฟ คนป่วยได้กลิ่นหอม ท้องร้องโครกคราก ไม่นานข้าวต้มหมูสับร้อนๆ ก็ร่อนมาอยู่ตรงหน้าของเขาแล้ว มันร้อนแต่ดีสำหรับคนป่วย อาการไข้ทำให้เขาไม่ค่อยรู้รสเท่าไหร่ แต่เขาก็รู้สึกดี โดยเฉพาะสาวน้อยตาแป๋วที่นั่งจ้องเขา พอกินได้ไหมคะ เขาพยักหน้า ไม่รู้รสเท่าไหร่ คงเพราะไข้ แต่ก็ขอบคุณนะ คุณช่วยผมไว้ได้เยอะเลย หญิงสาวยิ้มนิดๆ หันไปหาน้ำมาเทใส่แก้วให้เขา ก่อนที่เธอจะกระดกดื่มน้ำที่เหลือลงคอจนหมดขวด เพราะเพิ่งนึกได้ว่าตัวเองก็หิวเหลือเกิน เฟรดมองตามสาวน้อยหน้าแฉล้มยิ้มยิ้ม เธอไม่ใช่สาวที่ดูสวยจัด ทว่าเธอดูน่ารักสมวัย จึงอยากรู้จักชีวิตส่วนตัวของเธอบ้าง คุณชื่ออะไร ผมชื่อเฟรด เขาแนะนำแค่ชื่อเล่นง่ายๆ สาวน้อยกระพริบตาปริบๆดูน่ารัก คุณเป็นลูกครึ่งหรอคะ เขาพยักหน้า เธอยิ้มจนตาหยี แหม พูดไทยชัดจัง ฉันชื่อตุ๊กตาค่ะ เขาหัวเราะหึๆในลำคอ น่ารักสมชื่อ เอ่ยปากชมแล้วค่อยๆซดข้าวต้มต่อไป คนถูกชมยิ้มอย่างเอียงอายจนแก้มชมพูระเรื่อ เออ แล้วคุณถูกตามฆ่าด้วยเรื่องอะไรล่ะคะ ทำไมต้องแค้นถึงขนาดต้องฆ่าต้องแกล้งกันด้วยล่ะคะ เธอถามเขาด้วยความอยากรู้ มือก็ตักข้าวต้มหมูมากินด้วยพลางๆ เออ เขาไม่รู้จะอธิบายยังไง พูดไปใครจะเชื่อว่าคนอย่างเขาจะต้องหนีหัวซุกหัวซุน ผมมีปัญหากับคนไม่ดีน่ะ พวกเขาคงอยากให้ผมตาย จะได้เอาทุกอย่างที่ควรเป็นของผมไป เขาพยายามจะอธิบาย แต่ยิ่งอธิบายเธอก็ยิ่งงง หมายถึง เขาปล้นคุณเหรอคะ ฉันเข้าใจถูกหรือเปล่า เขายิ้มนิดๆ มันถูกครึ่งเดียว เพราะมันปล้นของของเขาจริงๆ แม้แต่รถซุปเปอร์คาร์ของเขา มันก็ขโมยไปด้วย ก็คงประมาณนั้น เธอพยักหน้าหงึกๆ ปากก็เคี้ยวไปด้วย มิน่าล่ะ คุณไม่มีอะไรติดตัวมาเลย เขาพยักหน้าตอบรับ อันที่จริงพวกมันคิดว่าเขาตายไปแล้ว มันเตรียมจะโยนศพเขาทิ้งแม่น้ำที่อยู่ไม่ไกลจากที่นี่นัก พวกมันมัวแต่แบ่งสมบัติของเขา จนไม่รู้ว่าบัดนี้เขาได้ฟื้นคืนสติขึ้นมา แล้วพยายามโซซัดโซเซมาถึงที่นี่ ห้องข้างๆของเธอไม่มีคน เขาจึงเปิดเข้าไปและเพราะเขาอยากได้อุปกรณ์ทำแผลก่อนที่เลือดจะหมดตัว จึงเลือกปีนระเบียงเข้ามาทางห้องของเธอ ที่เธอไม่ได้ล็อกประตูระเบียงอยู่พอดี เขากำลังจะหายาอยู่แล้วแต่เผอิญเธอกลับมาที่ห้องเสียก่อน และโชคยังดีที่สาวน้อยคนนี้เชื่อเขาและยอมช่วยเหลือเขา ถ้าคุณกินเสร็จแล้วก็ถอดเสื้อผ้าของคุณออก อาบน้ำอีกรอบก็ได้ถ้าคุณไหว ฉันจะได้ซักเสื้อผ้าให้คุณ สาวน้อยบอกง่ายๆ และรีบกินข้าวต้มให้หมดชามเร็วๆ เพราะยังมีงานรออยู่อีกมาก เฟร็ดยิ้มออกมา นึกเอ็นดูสาวน้อยที่ทำงานไปเหลือบตามองเขาไป อย่าง ท่าทางของเธอยังคงหวาดระแวงเขาอยู่ ก็คงไม่แปลกหรอก ในเมื่อเธอไม่รู้ที่มาที่ไปของเขา แต่ในเมื่อเขายังไปไหนไม่ได้ ยังติดต่อคนของเขาไม่ได้ เขาก็จำเป็นต้องอยู่ที่นี่ไปก่อน เฟร็ดพยายามลุกขึ้นไปอาบน้ำอีกรอบ ตอนนั้นสาวน้อยก็รอจะทำแผลให้เขา สภาพบาดแผลยังดูอักเสบบวมแดง แต่เขาทนไหว บวกกับตุ๊กตาทำแผลให้เขาด้วยความอ่อนโยน เธอพยายามมากแม้จะดูไม่ค่อยไว้ใจเขาอยู่ ไม่นานเธอก็ติดผ้าก๊อซให้เขาดังเดิม สาวน้อยเป่าปากออกมาอย่างแผ่วเบา หลังจากเขาค่อยๆสวมเสื้อยืดที่เธอหาซื้อมาให้ ขอโทษนะคะ ที่ฉันมีเงินไม่มากก็เลยซื้อเสื้อยืดมือสองมาให้ ฉันเห็นว่าเนื้อมันนิ่มดีนะคะ เขาพยักหน้า ไม่เป็นไร ความจริงผมสิที่ควรต้องขอบคุณคุณ เธอยิ้มนิดๆ ไม่เป็นไรเหมือนกันค่ะ เอาเป็นว่าถ้ารอดไปได้ อย่าลืมฉันก็แล้วกันนะคะ เธอบอกยิ้มยิ้มหัวเราะเบาๆเหมือนล้อเล่น ก่อนจะหอบเสื้อผ้าเปื้อนๆของเขาไปไปซักตาก ก่อนที่เขาจะกระซิบออกมาอย่างแผ่วเบา ยังไงผมคนนี้จะไม่ลืมคุณอย่างแน่นอน สาวน้อย ตุ๊กตาที่แสนน่ารัก จบแล้วนะคะ เล่ห์รักมัจจุราชตอนที่สองเนอะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ส่วนเพื่อนๆที่เพิ่งเข้ามาติดตาม ติดตามแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ จะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนอะ รักนะคะ บุญรักษา สวัสดีค่ะ